ครับวันนี้เราอยู่กับ HYUNDAI H1 STAREX ครับคันนี้นะครับมาใส่เป็นจอตรงรุ่น 9 นิ้วระบบ Android ครับพร้อม CAN bus ตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวงานติดตั้งและระบบภาพเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกันในรถเลยครับ ครับก็เข้ามาอยู่กันใน HYUNDAI H1 STAREX คันนี้แล้วครับคันนี้นะครับใส่เป็นจอ 9 นิ้วนะครับมาในสเปค RAM 8 ROM 128 ครับ คันนี้นะครับใส่เป็น CAN bus ตรงรุ่นครับเราสามารถที่จะควบคุมกล้องรอบคันเดิมของรถนะครับ ขึ้นมาแสดงผลที่หน้าจอได้เลยครับเราสามารถแตะทัชสกรีนนะครับมุมกล้องต่างๆผ่านหน้าจอรถได้เลยครับ อันนี้จะเป็น CAN bus ตรงรุ่นของ Hyundai นะครับเราสามารถที่จะตัดทัชสกรีนแบบนี้ได้เลยครับ นอกจากการใช้งานกล้องเดิมนะครับเรายังสามารถใช้งานอย่างแอปพลิเคชันต่างๆของตัวเครื่องได้ด้วยครับ ตัวเครื่องนะครับจะมีความจุอยู่ที่128 กิกนะครับสามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยครับเรามาดูกันอย่าง YouTube ครับ YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้เราเลือกชมมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองชมกันสักอันหนึ่งครับ control ต่างๆที่พวงมาลัยสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถใช้งานอย่างแอปพลิเคชันอื่นๆได้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นGoogle Maps นะครับหรือว่า Netflix ครับเดี๋ยวเราไปลองกันดูกันอย่าง Netflix ครับ Netflix ก็สามารถที่จะใช้งานดูผ่านหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ เพียงแค่ใส่ User นะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยครับ ตัวเครื่องจะมี Google Play Store นะครับสามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับแล้วก็ยังสามารถใช้งาน Google Maps ได้ด้วยครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ทั่วประเทศเลยครับสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับตัวนี้ นอกจากนี้นะครับยังสามารถแบ่งหน้าจอนะครับใช้งานระหว่างแผนที่กับ YouTube พร้อมๆกันได้ด้วยครับ จะทำการเปิด YouTube นะครับ พร้อมกับแบ่งหน้าจอ ลักษณะนี้เลยครับก็สามารถใช้งานร่วมกันได้เลยฮะ ลงตัวจริงๆนะครับกับงานติดตั้งใน HYUNDAI H1 STAREX คันนี้ครับ ท่านใดที่สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้าน Mirage Audio ทุกสาขาได้เลยครับหรือติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ พบกันในวิดีโอถัดไปวันนี้สวัสดีครับ